รีวิวเที่ยวมาเก๊า-จูไห่ EP 1พาไปดูโชว์หายากจากวาฬออก้า และอควาเรียมที่ใหญ่ที่สุดในโลก แล้วก็ยังมีสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกด้วยค่ะ การเดินทางที่ง่ายที่สุดคือการบินมาลงมาเก๊าค่ะ เราเลือกบินกับแอร์มาเก๊านะคะ เป็นแบบ full service รวมน้ำหนักกระเป๋าแล้วก็อาหารเรียบร้อยแล้วค่ะ บินบ่ายถึงเย็นนะคะ เวลาบินประมาณไม่เกิน 3 ชั่วโมงค่ะ พอถึงมาเก๊าเนี่ยเราจะตรงจากสนามบินไปจูไห่เลยค่ะ เราจ้างเป็นรถรับส่งส่วนตัวนะคะ ทั้งขาไปแล้วก็ขากลับ เราจองในคลุกมานะคะ จากสนามบินไปที่ด่านเหิงฉินแค่ประมาณ 15 นาทีเองค่ะ เราก็จะต้องลงรถพร้อมสัมภาระเพื่อไปผ่านตมนะคะ ส่วนคนขับคนเดิมเนี่ยเขาก็จะเอารถไปรอรับเราอีกฝั่งนึงค่ะ แล้วก็จากด่านเหิงฉินไปที่สวนสนุกแค่ 10 นาทีเองค่ะ เราพักที่ chimelong Spaceship Hotel 2 คืนนะคะ ตอนจองห้องทุกคนอย่าลืมดูรายละเอียดตรงนี้ด้วยนะ ต้องจองแบบที่มาพร้อมตั๋วเข้าสวนสนุกแบบนี้นะคะ เช็คอินเรียบร้อยแล้วพาไปดูห้องกันดีกว่าค่ะ ทุกอย่างที่นี่คือคลุมธีมสุดๆ เด็กมาคือกรี๊ดเลยอะเราจองมาเป็นห้อง king bed นะคะ แต่อยู่ดีๆ พนักงานก็อัปเกรดให้เป็นห้องสวีทเฉยเลย ก็เลยห้องใหญ่มากเลยนะคะ มีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีห้องนอนแยกกันแบบนี้ค่ะ พาไปดูห้องนอนกันก่อนดีกว่า ก็คือยังคุมธีมไม่หยุดนะคะ ห้องนี้ก็จะมีระเบียงทั้งสองห้องนะคะ ทั้งห้องนั่งเล่นแล้วก็ห้องนอนเลย แล้วก็ทีวีก็มีทั้งสองห้องเหมือนกันค่ะ แล้วห้องคือกว้างแบบตีลังกาได้ 3 ตลบ มาดูห้องน้ำกันบ้างนะคะ ห้องนอนว่าใหญ่แล้วห้องน้ำมันจะไปน้อยหน้าได้ยังไงเธอ มันก็คือแยกโซนไปเลยจ้ะโซนเปียกโซนแห้ง แล้วก็มีโซนอ่างอาบน้ำนะคะ อุปกรณ์ทุกอย่างครบครันนะคะ แล้วก็มาในธีมอวกาศเหมือนเดิมน่ารักมาก วนกลับมาที่ห้องนั่งเล่นนะคะ จะมีเคาน์เตอร์บาร์ที่เป็น station ชาแบบนี้ จัดเต็มอยู่นะ อุปกรณ์การกินน้ำให้มาเยอะมาก เห็นฉันเป็นบาร์เทนเดอร์เหรอเนี่ย ส่วนในกล่องเหล็กนี้นะคะ ก็จะเป็นกาแฟแล้วก็ชาค่ะ ของทั้งหมดตรงนี้นะทุกคนสามารถทานได้ทุกอย่างเลยนะคะ เพราะว่ารวมอยู่ในค่าห้องอยู่แล้วค่ะ ส่วนนี้จะเป็นห้องน้ำอีกห้องนึงนะคะ ที่อยู่ในห้องนั่งเล่นค่ะเลิศเกินคุณนากว่าจะทำอะไรเสร็จก็เกือบ3 ทุ่มแล้วนะคะ ที่นี่คือปิดหมดแล้ว พวกเราก็เลยเรียกแท็กซี่ออกไปหาอะไรกินข้างนอกค่ะ ไปจบที่ร้านชาบูหม่าล่าแบบ local มากๆ เดี๋ยวมาทำคลิปแยกให้อีกทีละกัน
วันนี้เดินทางหลายต่อมากกลับไปนอนเอาแรงก่อนค่ะ
วันใหม่เริ่มแล้วนะคะ วันนี้เราจะอยู่ที่ Spaceship Park ทั้งวันเลยค่ะ ที่นี่คือสวนสนุกในร่มที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะทุกคน แต่สิ่งที่ทุกคนห้ามพลาดเลยคือโชว์ออก้าค่ะ เขาจะโชว์วันละ 2 รอบนะคะ แบ่งเป็นรอบเช้ากับรอบบ่าย เรามาดูรอบ 11 โมงนะคะ คือออก้าน่ารักมากทุกคน เป็นสิ่งที่หาดูได้ยากนะคะ แล้วเราก็ชอบมาก เพลินมาก ดูได้ทั้งวันน่ะ พอจบโชว์ก็เที่ยงพอดีนะคะ ได้เวลามื้อกลางวัน จะบอกว่าอาหารใน park ก็อย่าไปคาดหวังแล้วกันเนาะ กินไปก่อนแบบกันตาย ช่วงบ่ายวันนี้นะคะ เราก็ไปต่อคิวเล่นเครื่องเล่นค่ะ เครื่องเล่นของฝั่ง Space Park นะคะ เราว่ามันเป็นเครื่องเล่นแบบเด็กๆนิดนึงค่ะ ไม่ได้โลดโผนอะไรมากเท่าไหร่ ประมาณช่วงบ่าย3นะคะ ก็จะมีโชว์ใต้น้ำของออก้าซึ่งเราไม่พลาดอยู่แล้ว มันก็แบบว่าให้อารมณ์น่ารักคนละแบบ อุ้ยน่ารักอะฉันชอบมาก จบโชว์ก็ไปเดินเล่นต่อนะคะ คือที่นี่มันมีอะไรให้ดูเยอะมากอะทุกคน บอกเลยว่ามาวันเดียวคือไม่หมดแน่นอน เพราะนี่แค่ฝั่งเดียวเองนะคะ นี่เรายังไม่เดินไปถึง Ocean Kingdom เลยนะทุกคน ค่ะ ฉันก็ร้องขอชีวิต